ผมก็ถามมีพื้นที่ตรงไหน ตอนนี้เสียงทั้งตำบลบอกว่าไม่รู้ทีว่าจะสร้างตรงไหน ก็แปลว่าเจ้าพนักงานแห่งรัฐปฏิบัติขัดตรงนี้
แต่ตอนนี้
ตามพรบ
เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้แจ้งมานะ
ประกาศเลยครับ
แต่ละหมู่บ้านอยู่เด้อ
เขาไม่ได้แจ้งพื้นที่เลยครับตี
ถ้าเอาตำบลมารวมกันก็จะหลายกว่านี้
เช็คเรานะตีเช็คเรานี่มันรับไม่ได้อยู่แล้วไอ้เรื่อง
ก็ลองเป็น
นะครับ
แล้วก็เลยมาร้องว่าขอเป็นที่พึ่งครับ
ตัวแทน หมู่บ้านหมู่สาม
ครับบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
ก็ลองเป็นนั้นตัวแทนของหมู่บ้านหมู่สามไปยื่นเรื่อง
ก็จะรับหนังสือไว้นั่นแหละ
อืม
ครับนี่หนังสือ
ค่ะ
ผมก็ไม่ได้ทำเหมือนที่อื่นนะก็คือหมายถึงว่าไม่ต้องให้พ่อหลวงเซ็นรับเพราะว่าเราก็เชื่อมั่นกันนะคุณนันนะ
อืม เจ้า
ถ้ามีอะไรก็ประสานกันต่อ
โมเดลกันตรงนี้เนาะ
ค่ะ
แต่ใจรัฐมันดูเป็นกฎหมายเกินไปนิติรัฐเกินไป
ขอจอน มีคำถามเนาะมีการข้อกังขาในการประชุมของหมู่บ้านของเราเนี่ยค่ะ ครั้งมันมีหนึ่งครั้งครั้งที่สอง ที่ว่าอู้หยิบยกถึงเรื่องไฟฟ้านี่เข้ามาเนาะก่อนเนาะแล้วก็มีการจดรายชื่อคือทำไมถึงมีการจดรายชื่อคัดเลือกคนเข้าไปประชุมเป็นอย่างถึงแบบประกาศให้ชาวบ้านที่เข้าไปประชุมเพื่อ
ก็ครั้งแรกก็ประชุมแล้วอะ
ร่วมรับฟังแล้วก็มีการ ให้การตอบแทนโดยเจ้านี่คือปกติบ่มี
เพราะนั้นบ่ใช่ค่าตอบแทนครับเป็นค่า น้ำชากาแฟในข้อหาในเรื่องว่า
อ๋อ
ประชุมประชาคมแต่ละครั้งมันจะมีน้ำชากาแฟ
อ๋อก็
ค่าน้ำชากาแฟบ่
ไปเป็นค่าแบ้ค่าอาหารนี่เนาะ
ได้จ้างครับ ครับเงินของบัวหลวงเองนี่แหละที่เพราะว่าได้รับเบี้ยประชุมจากอำเภอเก็บสะสมไว้แล้วก็มันจะมีประชุมประชาคมแต่ละปีเนาะมันอาจจะมีน้ำชากาแฟแต่ละกลุ่มละกลุ่มไปนะบ่ได้
เจ้า เจ้า อ๋อ มันปกติประชุมหมู่บ้านเนี่ยแต่ละเดือนเนี่ยจะบ่มีเหมือนก็เจ้า
ประชุมธรรมดานี่จะบ่มีครับ ครับบ่มีครับ นอกจากว่าจะมีการประชุมปีละครั้งสองครั้งนะประมาณนี้
อันนี้เป็นกรณีพิเศษก็เจ้า อ๋อแล้วมีครั้งที่สองแหมที่ว่าลงอันมติประชาวิจารณ์เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนี่ก็มีการให้การตอบแทนเหมือนกัน
อันนี้ก็เป็นค่าน้ำชากาแฟมันบ่มีค่าอาหารให้ไงครับผมเหมือนกับเฮาอบรมทั่วๆไปนั่นนะครับ
อันนี้ก็เป็นเบรกเป็นค่า กาแฟอ๋อ แล้ว ค่ะ แม่แล้วแต่บางคนบางคนก็ได้บางคนก็ไม่ได้บางคนมาโต้ยฮื้อที่บ้านอีน่ะเจ้า
อ๋อนั่น
อันนี้คือจะได้เนาะ
อันนั้นเฮาก็บ่ฮู้นะว่าเพิ่นได้หรือบ่ได้เนาะเพราะว่ามันจะเป็นกลุ่มฮื้อกลุ่มเพิ่นไปจัดสรรหาน้ำชากาแฟค่าไปจัดสรรก็หมายถึงว่าเป็นค่าน้ำชากาแฟครับเพิ่น
เจ้า อืม
และอยากถามไปอย่างคือเอาบัตรเอาไอ้ไม้
อืม
ที่เพิ่นบอกที่เอาบัตรไปเพิ่นก็ชี้แจงแล้วว่าการป้องกันการสวมรอยสวมสิทธิ์เอาบ้านอื่นมาใส่น่ะ
อย่างนั้น
อ๋อ
เพราะฉะนั้น จะยืนยันตัวตนว่าเป็นคนบ้านเฮาแท้ๆ
อ๋อ
ประมาณนี้ เกิดว่า เพิ่นเฮาบ่ได้ยื่นบัตรประชาชนแล้วเพิ่นว่า โอ้นี่บัตรประชาชนเอามาแล้วโลนี่นะเอาทางอื่นมาเฮา
อ๋อ
บ่ระบุบ้านเพราะฉะนั้นเครื่องระบุตัวตนของ เอาคนเป็นลูกบ้านของบ้านเฮาให้มัน
เจ้า
แต่ทุกครั้งประชุม
ชัดเจนประมาณนี้
เจ้า
ประจำเดือนก็คือมีบัตรประชาชน
จะมีทุกปีครับประชาคมแต่ละ ปีมันก็จะมีครั้งสองครั้งประมาณก็แล้วแต่ปีใดบ่มีการประชาคม
อืม แต่หมู่บ้านเรามันใจคำว่าประชาคมบ่ได้ใจคำว่าประชาพิจารณ์อีกก็เจ้า
ประชาคมครับประชาคม
หรือ อ๋อประชาคมเลยเหรอเจ้า
ครับประชาคม
คือต้องดูเจตนารมณ์มาว่าจะเรียกชื่ออะไรก็แล้วแต่ขอให้เป็นไปตามความถูกต้องเหมาะสม หลักนิติรัฐนิติธรรม
พอดีว่าได้ยินเทศบาลเพิ่นจะเรียกแต่ละกลุ่มเข้าไป รับฟัง ข้างอยู่ครับ เร็วๆเนี่ย
แต่ว่านั่นแหละเรื่องนั้นแหละที่ผมคาใจผมก็บอกผู้ใหญ่ก็
ครับเพิ่นจะห้องแต่ละกลุ่มไปอยู่
คือหมายความว่าลักษณะแบบนี้ถ้ามองการทางการจัดการคือตีเช็คเปล่าไม่รู้ว่าระบุที่ตรงไหนแล้วมาทำประชาพิจารณ์ซึ่ง ผู้ดำเนินการก็ถือว่า เป็นเจ้าพนักงานแห่งรัฐอย่างที่ผมพูดไว้แล้ว แล้วการที่น้องถ้าละเลยในขั้นตอน ก็ไม่ต้องไปพูดถึงประชาพิจารณ์เพราะเริ่มต้นอย่างแรกมันผิด
อันนี้ก็ต้องรับฟังความชี้แจงจากเพิ่นครับ
ไม่คืออันนี้รับฟังกฎหมายครับ
แม่นแต่ว่า
อันนี้รับฟังกฎหมายไม่ใช่รับฟัง
หมายถึงว่าเพิ่นได้ชี้แจงครบถ้วนก็เพิ่นก็อาจจะมีหนังสือมา
ก็วันนั้นโทษนะผู้ใหญ่ผมไม่ใช่พูดแรงวันนั้นผมไปนั่งกรอกอยู่เหมือนกันก็ไม่ระบุสถานที่ผมแกเอะใจผมถึงได้ลุกขึ้นไง
อ๋อเรื่องสถานที่นี่ผม
ขั้นตอนที่หนึ่งเลยครับ
ก็มีอยู่แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ระบุแต่
ไม่